ในวันนี้นะครับเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องหลักฐานในการกู้ยืมเงินนะครับ มีลักษณะเป็นยังไง วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมครูจากประกันภัยนะครับ ตามหัวข้อในวันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องหลักฐานในการกู้ยืมเงินนะครับ มีลักษณะ เป็นยังไง ซึ่งตามกฎหมายนะครับ ในเรื่องการกู้ยืมเงินเนี่ย กฎหมายก็ไม่ได้กำหนดแบบนะครับ ว่าจะต้องทำเป็นหนังสือสัญญาหรือว่าอะไร เพียงแต่ว่าหลักฐานในการฟ้องร้องคดีเท่านั้นนะครับ ที่กฎหมายต้องการ ซึ่งในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกห้าสาม นะครับ ก็ได้วางหลักเกณฑ์ไว้ว่าการกู้ยืมเงินน่ะกว่า สองพัน บาทขึ้นไปเนี่ย ถ้าไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใด ลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ ท่านว่าจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไหม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการกู้เงินจำนวนเงินน่ะเกินกว่า สองพัน บาทขึ้นไปเนี่ย ก็จะต้องมีหลักฐานในการกู้ยืมเป็นหนังสือ กฎหมายต้องการเพียงแค่ลายมือชื่อของผู้ยืมนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องบังคับคดีได้ แต่หลักฐานในการกู้ยืมเงินเนี่ย กฎหมายก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นสัญญาเงินกู้ที่จะต้องลงมือลงลายมือชื่อทั้ง ผู้ให้กู้และผู้กู้นะครับ เพียงแค่เป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใด อย่างเช่นจดหมาย ผู้กู้เขียนมาว่าขอยืมเงินเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แล้วจะใช้คืนให้ภายในวันที่เท่านี้ และลงลายมือชื่อผู้กู้ไว้ เพียงเท่านี้จดหมายฉบับนี้ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานในการกู้ยืมได้แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นบันทึกประจำวันของสถานีตำรวจกรณีที่เกิด เหตุละเมิดหรืออะไร ที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับ แล้วได้ทำสัญญากู้เงินเอาไว้ ผู้ที่ทำละเมิดจะ ใช้ให้แก่ ผู้ถูกละเมิด แต่ได้ทำสัญญากู้เงินไว้ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ลงลายมือชื่อ ของ ผู้รับว่าจะใช้เงินตามสัญญากู้เงินนั้น หลักฐานประจำวันอันนี้นะครับ ก็สามารถใช้ในการฟ้องร้องบังคับคดีได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าหากคู่สัญญาเนี่ยได้ทำเป็นสัญญาเงินกู้ที่ลงลายมือชื่อทั้งผู้ให้กู้และผู้กู้ในรูปแบบสัญญานะครับ เวลาจะฟ้องร้องเนี่ยก็ต้องติดอากรสแตมป์พร้อมทั้งขีดค่า ตามอัตราอัตราจะ ค่าอากรสแตมป์เนี่ยตามที่ระบุไว้ในประมวลรัษฎากรนะครับ และในกรณีที่ผู้กู้เนี่ยไม่สามารถเขียนหนังสือได้ ไม่สามารถเขียนชื่อตัวเองได้ อาจจะทำการพิมพ์ลายนิ้วมือ อันนี้กฎหมายก็จะกำหนด ระบุว่าจะต้องมีพยานยืนยันลายนิ้วมือเนี่ยอย่างน้อยจำนวนสองคนนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องคดีได้ แต่ก็จะมีในบางกรณีนะครับ อย่างในกรณีเช็คเนี่ย ศาลฎีกาเคยวินิจฉัยนะครับ ว่าเช็คเนี่ยไม่ใช่ หลักฐานในการกู้ยืมเงิน เพราะว่าเช็คเนี่ยคือหนังสือ ในการใช้เงิน และในตัวเช็คเนี่ยก็ไม่ได้ระบุข้อความว่าเอ่อได้มีการกู้ยืมเงินกัน เพราะฉะนั้น เช็คเนี่ยจึงไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องบังคับคดีได้นะครับ และสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าในกรณีที่มีการปลอมแปลงจำนวนเงินในสัญญาเงินกู้เนี่ยจะมีผลในทางกฎหมายยังไง และเพื่อนๆคนใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็สามารถแชร์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้นะครับ เอ่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะทำประกันภัยรถยนต์พรบ หรือว่าประกันอัคคีภัยประกันอุบัติเหตุประกันวินาศภัยทุกๆชนิด สามารถติดต่อสอบถามเช็คเบี้ยประกันภัยจากผมได้นะครับ ผมครูจากประกันภัยจากทีมทนายประกันภัยสวัสดีครับ